อะไรอะไร อะไรเป็นอะไร
น้องให้ไอ้แนวที่หั่นหมูกระทะมาเนี่ยนะ นี่นะนี่นะนี่นะ
แนวอะไรนี่ โอ้โห
นี่นี่นะนี่นะใส่หมูตรงนี้
หมายถึงหมายถึงพี่แตนให้มาใช่ปะ
ใช่ใช่
ป๊าดมันเขามันมันคืออะไรนะ
ไอ้หั่นหมูกระทะสไลด์อ่ะ
ที่ หมูสไลด์ที่หั่นหมูสไลด์
ใช่ใช่ใช่น้องสั่งมาสองอันเลยให้พี่นางอันนึงบอกพอดีเลยกะนี่กะนี่กินหมูกระทะบ่อยบ่อย
นี่ นี่ป๊าดมีหมูลองหั่นดูนี่
ว้า
หมูลองหั่นดู
เฮ้มันต้องแข็งก่อน
มันไม่ต้องแข็งนี่
แข็งเขาบอกต้องให้แช่แข็งก่อน
หรอ
ใช่แล้วก็เอาออกมาหั่นเนี่ยเอาหมูใส่ตรงนี้แล้วก็ปิด
หรอ
จับนี่นี่เราก็ใส่มาป๊าดทันสมัยเนาะ
ป๊าด โอ้
ว้า
ยเดี๋ยวก็ว่าถืออะไรมาดีใจอย่างมากเลยอ่ะ
ดีใจดิ โอ้ยถูกใจถูกใจน้องให้ยังถูกใจใช่
หมูต้องแข็งใช่ไหม โอ้
ฟิตแข็งใส่
มันคือที่หั่นชิ้นหมูเป็นชิ้นหมูกระทะแผ่นกลมๆใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นสไลด์อ่ะน้องบอกเป็นสไลด์ใช่
ที่หั่นหมูสไลด์นั่นเองเอาไว้กินหมูกระทะเนาะเพราะเห็นว่าเราแบบว่า
ใช่ ทำบ่อยไงกินบ่อย
ป๊าด
อืม
เป็นยังไงมันหนักไหมพี่นางหนักไหม
น่ะ ไม่หนักไม่หนักเนี่ยดูดิเบา
เออไม่หนักไหนไหนลองคว่ำลงหน่อยสิ
น่ะ
เออมันคือดีแท้
เบาดีเอาไปไหนก็เอาไปได้นะนี่
ไหน
นี่นะดู
ใส่หมูตรงไหน
นี่ช่องนี้
คือหมูต้องเป็นชิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ไปชิ้นแช่ช่องฟิตให้แข็งก่อน
นี่
อืมได้ของเล่นชิ้นใหม่
ทำอะไรกันได้ของเล่นใหม่นี่
น้องให้อืม
ป๊าด
นี่แม่เอง
เครื่องอะไรนั่นน่ะ
เครื่องไอ้สไลด์หมูพ่อน้องให้มาเมื่อกี้นี่น่ะเดี๋ยวจี
ทำหมูกระทะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจีลงเลยดิ
เป็นเหมือนหั่นหมูให้มัน
พรุ่งนี้ บางๆ
บางๆไหมพี่ทิศ
ใช่
อืม
นี่คือมาลู่ใจที่ถูกใจถูกใจ
เอาแล้วเขาตั้งยังไงล่ะ
เนี่ย
นี่นะเอาหมูมาหมูต้องแช่ฟิตก่อนนะให้แข็งก่อนมาใส่ช่องนี้อันนี้ก็ปิดที่จับนี่
อ๋อ เอาแล้วจะดันไปยังไงล่ะ
เอามือเราไง
อ๋อ
ดันไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเลยเนาะ
เครื่องสไลด์นี่นี่นี่
ใช่เครื่องสไลด์
ใช่เครื่องสไลด์หมู
เป็นอีขวาซะเลยเนาะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่
เออ
ซ้าย
เป็นไร
ไม่พี่นางก็นั่งคนละฝั่งดิ
อืมเนี่ยถูกใจมากๆเลยจ้าน้องไห่มาน้องใจดีมากๆเลยน้องหลา
เขาเห็นชอบเห็นหมูกระทะ
อ่ะดิน้องเขาก็สั่งมาคู่นึงเขาเลยให้พี่นางคนละอันจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า